เราจะพยายาม เอาแชมป์
ผมให้พี่แบกไง
โอ้โหแบกก็แย่แล้ว
พี่กลัวว่างั้น
อะไรนะฮะ
พี่กลัวเหรอ
อ๋อไม่กลัวครับผมไม่เคยกลัวใครทั้งนั้นแหละขนาดเมียยังไม่กลัวเลย
โอ้ เอ้ยเอาดี
จริง
ไม่มีเพื่อนเล่นไงพี่
อืมไม่มีคนคบว่างั้น
เห็นพี่ดอกบาร์เขาเล่นกันเลยว่าไม่ใช่พี่ก็พูดแรงไป
<laughs> หยอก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  น็อกอะ น็อกแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยหน่อย
ช่วยอยู่
ช่วยด้วยมาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชาชาแนลนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาในเกม Sausage Man กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเผื่อน้องๆหลายๆคนนะครับจะได้หายคิดถึงสำหรับเกมเกมนี้กันนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Sausage Man ในโหมดคลาสสิกธรรมดานะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีทำยังไงให้เราไม่เจอตี้กรอบทองสี่คนในเวลาที่เรากดโซโล่นะอ่าวิธีนั้นก็คือ
Okay.
ไม่ต้องเล่นโหมดสี่คนครับเล่นสองคนก็พอดูโอจบครับ ทุกอย่างปัญหาคลี่คลายได้ง่ายๆครับ <laughs> ป่านนี้น้องๆคงด่ากูแล้วบอกไม่ต้องบอกกูก็รู้อย่างเงี้ย <laughs> เอาก็จริงๆอันนี้นะครับก็คือวิธีการแก้ปัญหาจริงๆนะก็กดเจอสี่คนมันเยอะไปอ่ะแล้วก็กดเจอแค่สองก็พอเออคนน้อยดูแลง่าย <laughs> แต่เกมนี้นะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะแล้วเรากดโซโล่เรากดดูโอหรือเรากด squad สี่คนเนี้ย rank มันจะรวมกันนะคือยังไง rank มันก็ขึ้นอยู่ดีอะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผมแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไปร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆมากมายนะครับเพียงคุณ add ไลน์ไปที่ แอท ท็อปอัพเกมเมอร์ นะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหเจอกรอบทองแต่ว่าเจอแค่สองคนนะสองคนยังดีกว่าสี่เว้ยถือว่าเป็นข้อดีนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็กดสุ่มทีมมาอยู่กับใครก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะลองเปิดไมค์คุยเขาดูนะครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรม
คนชอบ
ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
พี่บิวครับ
บิว
ครับ
อ๋ออันนี้เล่นเกมนี้นานยังครับเนี่ย
เพิ่งจะเล่นครับ
ทำไมทำไมไม่กดพวกสี่คนครับทำไมกดดูโอ
สู้ไม่ได้ครับ
สู้ไม่ได้
เล่นคู่มันง่ายกว่า
อ๋อ
สี่คนมันมาทีเดียวสี่ก็ไม่ไหวครับ
อ๋อครับผม
แล้วพี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่ชื่อเบิ้มครับผมชื่อเบิ้มชื่อเบิ้ม
พี่เล่นมานานแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วครับเล่นมานานแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว งงไหม
เอาคือเคยเล่นแล้วก็หยุดเล่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับเลิกเล่นมานานแล้ว
ผมเดี๋ยวผมขอชุบแล้วกัน
เฮ้ย
แต่ไม่รู้จะชุบได้ไหม
ได้ดิตอนนี้เราต้องเอาแชมป์
พอดีผมอยากได้เหมือนกันนะ
เราจะพยายามเอาแชมป์
ผมให้พี่แบกไง
โอ้โหแบกก็แย่แล้ว
พี่กลัวว่างั้น
อะไรนะฮะ
พี่กลัวเหรอ
อ๋อไม่กลัวครับผมไม่เคยกลัวใครทั้งนั้นแหละขนาดเมียยังไม่กลัวเลย
โอ้ เอ้ยเอาดี
จริง
พี่พีเก้าศูนย์กับ
ใคร
ยู เอ็ม พี ไหนแรงกว่า เอ็ม พี ห้า
ยู เอ็มพีดีกว่าครับ
ยู เอ็มพีนี่ ผมเล่น เอ็ม พี ห้า ใช่ป่ะ
อ้าวเฮ้ย
พี่พี่ยิงพี่ยิงเลยพี่ยิงเลยพี่ยิงเลย
บอทอะเด
สวยพี่ แล้วอย่างนั้นอยู่แล้วยิงคนก็ตายพี่ยิงบอทดีกว่ามันคนนี้
เออเดเออเองพูดอีกก็ถูกอีกว่ะ ไอ้ flare gun ใครอะของเราเหรอ
เป็นคนยิงเก่ง อะไรนะครับ
flare gun ของเราใช่ปะ
ฮะ
flare gun อะ flare gun อะ
ไม่ใช่ครับ เอาผมผมผมยิงเองผมยิงเอง
มีอะไรมั่งอะ
ผมเป็นทนายไงพี่แต่ผมผมเป็นทนายไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยพี่เอง
โอเคพี่ไม่เป็นไร
เออพี่เอง
โทรไป
นี่นี่เอาอันนี้ให้ปืนไอ้
Marks
แม็กทองแม็กทองเอ้ยไม่ใช่แม็กไอ้ปลายปืนทอง
Super airdrop.
เออมันดีอ่ะพี่
ดีดิ
ผมว่าจะมาเล่นแบบเลิกเล่น Free Fire แล้วก็ตอนนี้ก็เล่น Free Fire อยู่แล้วก็มาเล่นเกมเนี้ยมันสนุก
อ๋อ Free Fire ไม่หนุกเหรอ
เกมนี้มันสนุกไง ไม่ไม่มีเพื่อนเล่นไงพี่
อืมไม่มีคนคบว่างั้น
เห็นพี่ด็อกบาร์เขาเล่นกันเลยไม่ใช่พี่ก็พูดแรงไป
<laughs> หยอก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 
มันไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อนไงผมก็เลยมาเล่นเกมนี้ผมดูพี่ด็อกบาร์เขาเล่นอ่ะเลยชอบ
ใครคือด็อกบาร์นักบอลเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นักบอลดีที่เขาเล่นเกมนี่แหละเขาพิวมาก
เกมนี้เหรอ
แต่
แต่ว่าเองยังไม่เคยเจอพี่สมัยหนุ่มๆมาเด
เก่งไง พอดี
ใช่เองไม่เคยเจอพี่สมัยหนุ่มๆมาดิเอง
แต่พี่ พี่เป็นใครเหรอ
ฮะ
มันมีแต่กระบอดวะอยากยิงคน
เอ้ยเดี๋ยวก็ได้เจอ เนี่ย
เออ
ตอนแรกมันให้เราฟาร์มก่อน
คิดว่าเกมนี้สนุกไหม
สนุกนะเมื่อก่อนสนุกกว่านี้อีก
แล้วผมมีเพื่อนเล่นนะผมก็สนุก
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนพี่ก็มีเพื่อนเล่นแหละตอนนี้ก็คือไม่มีแล้ว
ไม่มี เออผมสุ่มไปเรื่อยๆอะส่วนมากกดคู่ก็ไม่เคยเจอคนเปิดไมค์เลย
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ยพี่เปิด
ถูกต้อง
ไม่คนคนพี่คนคนอันนั้นคน
ไหนอะคน
ต้นไม้อะ
ข้าวเลย
ต้นไม้ติดแบบ
Marking target location.
ข้างบ้านมีตัวงันข้างบ้านเนี้ย
Spot an enemy.
ผม ผมปั๊มก่อน ไปไหนแล้ววะพี่
นั่นน่ะดิ airdrop มันตกข้างหลังเราว่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังจะลงนะอยู่บนฟ้านะ
ไม่ควรไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันกลัวนี่หว่า
เฮ้ยนี่ไง มันยิงมาเนี่ย
พี่จะตายนะ เออใช่ใช่ใช่คนคนคนพี่
จากตรงไหนวะ เฮ้ย
มันมันไอ้นี่มันมัน มันลอยมันลอยพี่
น็อกอะ น็อกแล้ว ตรงเนี้ย
เจ๊พี่
Enemy.
เก่ง
แต่ตัวอื่นไม่รู้นะคิดว่าน่าจะมีอีก
เออแล้วเนี่ยคนเก่งแล้วอ่ะเขินจังเลย
เฮ้ย บอกแล้วเองยังไม่เจอพี่สมัยหนุ่มๆอันนี้คือกากนะ นี่มี เอ็ม เค เอาป่ะ
ใช่เหรอ
มี เอ็ม เค มี เอ็ม เค
เอ็ม เค คืออะไรอะพี่
โมกไม่ใช่ เอ็ม เค เอ็ม เค เนี่ย เอ็ม เค อ่ะ เอ็ม เค ไงมาดูดิ ที่ไม่ใช่สุกี้อ่ะ
เออ คืออะไรอะแรงไหมพี่
แรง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 โคตรแรงอ่ะ
กระสุนน้อยที่หายว่าไอ้เหี้ยปืนอะไรก็ไม่รู้
นี่ไงฟาร์มสิเฮ้ยเกมนี้เขาเริ่มเลิก drop ไอ้นี่กันแล้วเหรอยาน้ำอ่ะ เฮ้ย
ผมยิงไงพี่ปล่อยผมผมโชว์เอง
ไหนวะยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะจัดการเลย เห็นแล้วอยู่ข้างบน
นี่ มันจะคนมั้งพี่
บนเนี้ย
Spot an enemy.
โดนไปนัดหนึ่งอ่ะเจ็บแล้วแหละ แถวแถวบ้านแหละเดี๋ยวก็เจอ
ผมปั๊มก่อน แต่น้ำมันพี่ไม่เห็น
เฮ้ยแอบอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ไม่เห็นขึ้นสีขาวๆเลยนะก็มีคนก็คือสีขาว
นั่นสิ เอามันหายไปไหนแล้ววะ หนีเหรอ
ผมไปอยู่กับพี่แล้วผมจะรู้ไหมล่ะ
เอาเองมาก่อนพี่อ่ะ
ก็ผมไม่เห็นอ่ะ
<laughs> นั่นแหละดิ เออช่างมาเถอะช่างมาเถอะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นสีฟ้าไอ้มีคนขับรถมา
ปั๊มก่อนพี่
เจ็บมากเจ็บมาก
โดนหัว
โดนหัวไปอ่ะ
เจ็บมากจริงๆพี่โดนหัวด้วยโดนหัวด้วย ผมยิงโดนหัวมาด้วย
จริงเหรอวะถ้าโดนหัวมันไม่น็อกวะพี่ก็โดนหัวนะ
ใช่ ใช่เหรอผมก็ยิงโดนสีแดงๆอ่ะ
เออ เฮ้ยมีไม้คัน
ขยันมากจริงวะ เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมช้าเลย สวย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 พี่ไม่โดนทั้งนั้นเลย
เฮ้ย โอ้ยโดนดิ
ผมอะผมยิงไม่โดนทั้งนั้นเลย
เฮ้ยจอดรถละ
พี่มันรถอะไรวะ
มันจอดรถละตรงนี้เฮ้ยสองคันละสองคันละเข้าบ้านสองคันละ
มันชนกันพี่มันน่าจะเจอกัน
มันตีเดียวกัน
ไม่ เจอกันเหรอ
เฮ้ยมัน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 รุมพี่แล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยหน่อย
ช่วยอยู่
ช่วยด้วยมาแล้ว
จะน็อกหนึ่งพี่ ในบ้านในบ้าน
หมดหมดหมด
โอ้ย พี่เจอคนเก่ง
โอ้โหยังกูเกือบตาย
ไม่โดนสักนัดผมช่วยพี่ให้เต็มที่นะพี่แต่ที่เต็มยิงไม่โดนสักเม็ดเลยพี่ปืนอะไรก็ไม่รู้
สุดยอด เอ้ยทำดีแล้วทำดีแล้ว
นี่ ยู เอ็ม พี ที่พี่บอกแม่งโคตรกากเลยพี่อ่ะ
เอ้ยมันไม่กากของดีเฮ้ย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 โอ้โอ้
เฮ้ยใครยิงกูใครยิงกู
โอ้โอ้โอ้เยโอ้เยโอ้เยไหนวะตรงบ้านหรือเปล่านะ
ค้านก่อนพี่ผมค้านก่อนผมค้านก่อน
พี่ยังไม่เห็นมันเลยถ้าเห็นมันมันน็อกแน่บอกเลยพี่เอาให้ตัวเนี้ย
กูเอา ผมเห็นแล้วตรงรถ เขาหัวเขาหัวดาว
โอ้ยสวยสวยซ้ำเลยซ้ำเลย
ตามไม่ได้มันอยู่หลังรถพี่อยู่หลังรถ
Mark G.
เอ้ยเป็นไงล่ะเวลามันเจอทีมกูเข้าไปเป็นไงล่ะของจริงจัดเฮ้ยเฮ้ยหลัง
อ่าทำไมอ่ะผมมาเป็นทีม
หลังก็ยิงหลังก็ยิง
โอ้ ไม่หนักว่า
เออไปเอาเองไปเอาตัวนั้นมันไป
เอาหน้าก่อนดีกว่ามั้งพี่ เดี๋ยวพี่ ตายหาแล้วพี่แต่ของมันอยู่ไหนวะ ผมกลัวจะเบิร์ด
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง let's go แล้วว่ะน้อง
พี่กระสุนหากระสุนไม่เจอเลยอ่ะเป็นอ๋อศพอยู่นี่
กระสุนอะไรอ่ะ
กระสุนปืนไอ้ที่พี่บอกอ่ะ
ยู เอ็มพีเหรอ
เฮ้ยต้องผมมีคน
ชิปหาย
ตายพี่
สวยโหยโคตรเก่งอ่ะ
มันไม่ไหวกับผมพี่มันไม่ไหวกับผม
เออเฮียเองไม่ของจริงจัดเลยว่ะ
ธรรมดาพี่
เออถ้าเกิดกรุงศรีมีเองตอนนั้นอ่ะไม่แตกหรอกเชื่อพี่
น่าจะตายหมดอ่ะพี่
ไม่ถึงมันเหรอ
เราอ่ะพี่ อะไรอะพี่ส่งอะไรมาก็ไม่รู้
นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เจอคนเฮ้ย กูเจออีกแล้ว
เจอคนแล้วผมยังไม่ยังไม่เข้าวงเลยพี่
อยู่ข้างล่างเนี่ยกำลังจะเข้าเมือง นี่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 
สวยพี่
นี่ตรงนี้อย่างเงี้ย นี่ถ้าเกิดมันนิ่งไงมันน็อกหนึ่งละถ้ามันนิ่งนะ โอ้ยเฮียมันติด
ผมยังไม่ทันเข้าวง
เฮียมันติดเทอร์โบไอ้มันกดปืนใหญ่อ่ะหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอละ
โอเคพี่ มันกลัวพวกเราอ๋อเปล่า
นั่นดิใส่มันได้กลิ่นเราอะ
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิงพี่มันยิงพี่อ่ะ
มันไม่ได้ยิงพี่ สีเทาคือกระสุนอะไรวะ
ปืน กระสุน เอ เค อ่ะกระสุนปืน
อ๋อ มันสีเทายังไงวะน้องมันสีมันสีทองไม่ใช่เหรอ
เอ็มเค หนึ่งสี่อ่ะ แต่ตาคนแก่ก็อย่างนั้นแหละตาวาสี
ชิปหายละ แรงนะแรงนะ
พี่พี่
แรงนะแรงนะเอ็งอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
พี่พี่พี่มันยิงมันยิงผมเห็นว่ามันยิงอยู่
ยิงใครวะ
ไหนมาน่ะน่ะตามองไม่เห็นเหมือนกันอ่ะ
เห็นมันบั๊กก็ดิพี่ยิงมันได้แต่พี่ไม่อยากยิงมันว่ะมันบั๊กอะไปแกล้งเขาเนี่ยมันบั๊กจริงๆบอกแล้วเกมมันไม่แก้สักที
ได้อะมันบักทำไมอ่ะมันบักได้ไงอ่ะ
มันบั๊กก็คือภาพมันไม่โหลดอ่ะเดี๋ยวขี้โกงเขา
เออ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 โดนยิงพี่
เนี่ยมันอยู่นี่เนี่ย
Marking target location.
เนี่ยตายห่าแล้วเนี่ย ไอตัวตัวนี้
พี่เมื่อกี้ผมโดนยิงไหนไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่บนนก
Mark mission succeeded.
โอ้ยยิงยากกว่าปืนอะไรก็ไม่รู้เชี่ยไม่เล่นแล้ว ระวังข้างหลังยิงนะพี่
ยิงนกดิยิงนกดิ
กระสุนไม่มี
เอ้า ปืนอื่นไงนี่อ่ะปืน
ได้ปืนนี้
จะตายแล้วจะตายแล้วลงล่วงแล้ว
เอาแม่งเลยเฮีย นะผมพี่
จะไป
ไป
โอ้ยนี่ไง ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เอาเร็วเลยเก็บเลยเก็บเลย
ไม่มีอะไรให้เก็บเลยแม่ง
มีไหม ในบ้านไงน้องน้องลองฟาร์มในบ้านก่อน
มีมีพี่กระสุนมีอยู่
พี่ได้กลิ่นแชมป์ของพวกเราอ่ะน้องชาย
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยจะมีหวังแรก
เออ เนี่ย sniper ที่
แชมป์แรกของเกมที่เล่นเนี่ย
sniper ที่น้องให้พี่มาเนี่ย
เฮ้ย
บอกแล้วมันแข่งฤทธิ์ละ
ลงมาพี่
ฮะ
มีตัวขี่นกข้างบนหัว
นกเลยเหรอ
แล้วอีแรงอ่ะ เออก็แล้วกูคานทำไมวะเนี่ย
โดนหัวไปสองนัดอ่ะ
เลย ใช่เหรอมันไม่ดาว
อืม ไม่ดาวดิปืนไอ้นี่ ปืนเขียวเอาแม่งนี่มาลังนัวกันอยู่เลย
ข้างบนข้างบน
ไหนวะ
ไหนวะไอ้ที่ วิธีแบบผมมาล่าไหนอ่ะ
เฮ้ย แถวนี้แน่เลย มันตั้งป้อมอยู่อ่ะเนี่ยนะ
Spot an enemy.
นี่ไงหน้าผมหน้าผมหลังหินหลังหินหลังหิน
จัดไป จัดไปเอาแม่งเลยน้อง เฮ้ยมันบินอีกแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะพี่
มันนกนี่ไง
พี่นะผม ไปพี่
สวย เดี๋ยวมันนกอ่ะมันอยู่บนนกอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่ผมโดนยิงเออเออ
ป้อมป้อมยิงใจเย็นอย่าอย่าโลกอย่าโลกป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิง ป้อมยิงเฉยๆป้อมยิงเฉยๆป้อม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 เนี่ย
ไม่มันไม่น่าใช่ป้อม
เอ้ยลูกกระสุนพี่เหลือเจ็ดนัด ในพี่เอาให้หนึ่งตัวก่อนเลย
พี่นู่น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 
ข้างกำแพงตัวหนึ่ง
Marking target location.
ข้างกำแพงตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่เอาให้ตัวก่อนเลย
ผมมาเลยพี่
เออ
ไหนอะ
ข้างกำแพงตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่เอาให้ตัวก่อนเลย ไม่โดน
ผมผมเห็นพี่อยู่กำแพง
ไม่โดน
ผมอ้อมให้
เดี๋ยวรอมันพลิกมามันพลิกมามันตายเนี่ยพี่บอกเลย
ผมปั๊มก่อนผมปั๊มก่อน
วันแตบอะวันแตบเอ้ยตัวที่อะไรบินเหนียวเนี่ยอ๋อไม่ออกว่ะน้องมันกลัวเราว่ะ
ผมอ้อมแล้วผมอ้อมแล้ว ตายพี่ตาย
ตายยังไอตัวต่างต้นไม้อ่ะ
หลังต้นไม้ดาวแล้วหลังต้นไม้ดาวแล้ว
สวย
เหลือในบ้านเหลือในบ้าน
โอ้โหแม่งเดินอีก อยู่นี่ เฮ้ย
ไปพี่
สวย
วู้แชมป์
โอ้โหเจออีกตัวหนึ่งพอดีเลยแม่งโคตรแจ๋ววะพวกเราแม่งโหดจัด
เฮ้ยธรรมดาพี่
เออพี่ฆ่าไปห้าตัวเองอะ
ใช่เหรอขี้หมู
จริงจริง
พี่ยิงไปได้สิบเอ็ดผมยิงไปเจ็ดเอง
เฮ้ยแต่ใจมากไว้เจอกันน้องชายโคตรโหดอะ
ครับผม
โอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมาเล่นให้ดูประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊ก